สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาดูกันซิว่าเราร้องเพลงอะไรกันนะ และขอให้เด็กๆมาสนุกกับการทำแบบเรียนกันนะคะลูก
เรามามองสุยกัว สุยกัวแปลว่าผลไม้ เจ้าจือก็คือพุทรา สีกวาก็คือแตงโม เถาจือก็คือลูกท้อหมูกวามะละกออิวจือส้มโอ เฉาไหมสตรอเบอรี่ ลี่จือก็คือลิ้นจี่ เจียจือก็คือมะพร้าวลิงมองมะนาวยังเถามะเฟือง กัวหลัวมีขนุนผู้เฒ่าองุ่นมังกัวมะม่วง ลีก็คือสาลีลิวเลียนทุเรียนหลงเอียนลำไย ควานซื้อลิ้วฝรั่งเลียนอู้ชมผู้สันจูมังคุด จีจือก็คือผลส้ม ซื่อเจียก็คือน้อยนา ซื่อจือก็คือลูกพึกอิงเทาเชอรี่ฟงหลีสับปะรด จิงกัวก็คือแอปเปิ้ล ปลาเจียวก็คือกล้วยน้ำว้า เสียงเจียวก็คือกล้วยหอมหงเหมาตันเงาะหามีกว่าแคนตาลูป
เรามาเริ่มทำแบบเรียนโยงเส้นคำศัพท์ผลไม้กับภาพกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะลูก มาเริ่มกันเลยค่ะ เจ้าจือ เจ้าจือคือรูปไหนนะ ถูกต้องลูก แปลว่าพุทรา โยงลงมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ซีกัว ซีกัวคือรูปอะไรเอ่ย เก่งที่สุดเลย แปลว่าแตงโม โยงมาหาแตงโมเลยค่ะ ต่อเลยนะคะเด็กๆ เถาจือ เถาจือ แปลว่าอะไรคะ เก่งที่สุดเลย แปลว่าลูกท้อ โยงขึ้นไปหาเลยค่ะลูก ต่อไป มู่กัว มู่กัวคืออะไรคะลูก เก่งมากๆค่ะ ถูกต้องมะละกอ โยงไปหามะละกอเลยลูก หน้าต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ฮามี่กัว เอ๊ฮามี่กัวคืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือแคนตาลูป ไหนโยงลงมาหาแคนตาลูปเลย ต่อไปนะคะ ซีกัว ซีกัวคืออะไรลูก เก่งที่สุดเลย แปลว่าแตงโม โยงขึ้นไปหาแตงโมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เถาจือ เถาจือคืออะไรคะเด็กๆ เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะ แปลว่าลูกท้อ ไหนโยงลงมาหาลูกท้อเลยลูก ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ มู่กัว มู่กัวคือตัวอะไรนะ ไหนใครได้บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ ถูกต้องแล้วลูก แปลว่ามะละกอ โยงขึ้นไปเลยลูก เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะลูก ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนคำศัพท์กันนะคะ หากเปิดเรียนแล้ว เด็กๆมารับรางวัลจากคุณครูนะคะลูก เอ๊ะ แต่อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ ถ่ายภาพและอัดคลิปกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะลูก แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน